เราจะเริ่มต้นด้วยการนั่งตรงกลางของเสื่อค่ะ โฟกัสที่ลมหายใจนะคะ จากนั้นขอให้ทุกคนยกมือทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านขวาค่ะ วางศอกขวาและมือขวาลงที่ด้านข้างของร่างกายนะคะ มือซ้ายยกขึ้นเหนือศีรษะรู้สึกถึงการยืดของลำตัวฝั่งซ้ายค่ะ หันหน้ามองบนนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาที่ center และทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลย วางศอกซ้ายมือซ้ายลงที่ด้านข้างของฝั่งซ้ายนะคะ เอียงตัวมาทางด้านซ้าย รู้สึกถึงการยืดเปิดของฝั่งขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ จากนั้นขอให้ทุกคนค่อยๆยกลำตัวขึ้นกลับมาที่ center หายใจเข้า หายใจออกวางมือทั้งสองลงที่ด้านหน้านะคะ ค่อยๆเดินมือมาและวางศีรษะพักหน้าผากลงกับพื้นค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกหน้าอกขึ้นกลับมานั่งที่ center นะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาอยู่ในท่า Table Top ค่ะ วางมือทั้งสองข้างและเข่าลงกับพื้น ต่อด้วยหายใจเข้าแหงนหน้าขึ้นค่ะ และหายใจออกไปที่ Child Pose ค่ะ จาก Child Pose นะคะ เราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นมากลับไปที่ Table Top และตั้งนิ้วเท้ายกเข่าทั้งสองข้างดันขึ้นไปที่ Downward Facing Dog ค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่า Hamstring ตึงมากๆนะคะ งอเข่าช่วยหรือว่าเราจะขยับส้นเท้านะคะ ขึ้นลงเพื่อช่วยในการรีแลกซ์เส้นหลังขาของเราได้ดีทีเดียวเลยค่ะ สำหรับคลาสในวันนี้เราจะไปกันแบบสบายๆนะคะ ผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นทุกท่าเราจะไม่พุชตัวเองมากเกินไปนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆก้าวสั้นๆไปที่ด้านบนของเสื่อเลยค่ะ ไปหยุดอยู่ที่ standing forward fold นะคะ ใช้มือจับศอกตรงกันข้ามกันและเริ่มขยับไปซ้ายขวาเบาๆค่ะ ในขณะเดียวกันก็ยังโฟกัสที่ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆ ค่อยๆคลายมือออกค่ะ เราจะยืดหลังขาเพิ่มกันอีกนิดนึงนะคะ ด้วยการจับข้อเท้าและดึงหน้าอกให้ชิดกับเข่าให้มากที่สุดเลยค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ standing forward fold นะคะ คือการ relax นะคะ คลายเครียดได้ดีมากๆ ลดอาการซึมเศร้านะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย สดใสดีมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ ค่อยๆงอเข่าและยกลำตัวยืนขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกมือมาพนมที่หน้าอกค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกนะคะ กลับไปที่ standing forward fold พับตัวกลับไปอีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นครึ่งทางค่ะ หายใจออก สเต็ปก้าวเท้าซ้ายนะคะ ไปที่ด้านหลังแล้ววางเข่าลง ที่ low lunge นะคะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ สามารถยกมือทั้งสองข้างค้างไว้ หรือจะพักแขนไว้ที่เข่าทางด้านหน้านะคะ ดูว่าแบบไหน balance ได้ดีกว่าสำหรับเรานะคะ ก็ให้ค้างอยู่ในท่านั้น จากนั้นก็โฟกัสที่ลมหายใจเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นและวางมือลงที่เสื่อนะคะ และค่อยๆยืดเข่าทางด้านหน้า ยืดตรงเลยค่ะ และพับลำตัวลงอยู่ในท่า half split ค่ะ ขาหน้าของเราพยายามยืดตรงเท่าที่จะยืดได้นะคะ และหายใจเข้า หายใจออก ระหว่างอยู่ในท่าเราจะรู้สึกถึงการยืดเส้นใต้ขามากๆเลยนะคะ ท่านี้ เป็นท่าที่ดีมากๆเลยในการเตรียมตัวเข้าสู่ full speed นะคะ ค้างอยู่ในท่าสักพักค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ค่อยๆตั้งเข่าหน้าขึ้นกลับไปที่ low lunge นะคะ แขนที่อยู่ตรงข้ามกับเข่าหน้าวางไว้ที่พื้นนะคะ พักไว้ที่พื้นในขณะที่แขนอีกข้างหนึ่งยกขึ้นฟ้าค่ะ และหันมองบนเลยค่ะ อยู่ในท่า low lunge twist นะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆยกลำตัวตั้งตรงขึ้นนะคะ โดยที่ยังบิดลำตัวค้างอยู่ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกหันกลับมาที่ center ค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออก ค้างอยู่ใน low lunge สักพักนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือทั้งสองข้างไว้ที่พื้น และก้าวขาหน้ากลับไปที่ด้านหลังนะคะ อยู่ที่ High Plank ก่อนที่จะหายใจออกวางเข่าหน้าอกค้างไว้ที่พื้น และหายใจเข้าค่ะ สไลด์ตัวขึ้นมาที่ Baby Cobra และต่อกันเลยด้วยการโยกสะโพกกลับไปพักศีรษะลงในท่า Child Pose ค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นนะคะ กลับไปที่ downward facing dog ค่ะ ในรอบนี้นะคะ เราดูว่า แฮมสตริง ของเราเนี่ย เริ่มที่จะยืดได้มากขึ้นไหมนะคะ โดยการลองยืดเข่าให้ตรงมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆก้าวสั้นๆนะคะ ไปที่ด้านบนของเสื่อ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทางค่ะ หายใจออกพับตัวลง standing forward fold นะคะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ งอเข่าทั้งสองข้าง และค่อยๆยกลำตัวยืนขึ้น ยกมือทั้งสองข้างขึ้น และหายใจออกมือพนมที่หน้าอกค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวลงค่ะ standing forward fold รอบนี้นะคะ เราจะมาทำด้านที่เหลือนะคะ โดยการงอเข่าทั้งสองข้างและก้าวเท้าขวาออกไปทางด้านหลังค่ะ low lunge หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น เหมือนเดิมเลยค่ะ เราสามารถยกมือค้างไว้หรือพักมือทั้งสองข้างไว้ที่เข่าทางด้านหน้านะคะ ดู balance ของตัวเองเลยค่ะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกพักมือลงที่พื้นและยืดเข่าหน้าตรง พับตัวลงในท่า Half Split ค่ะ ระหว่างอยู่ในท่า Half Split นะคะ เราจะรู้สึกถึงการยืดเส้นใต้ขาดีมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้น ตั้งเข่าขึ้น Low Lunge จากนั้นหันหน้ามาทางด้านเข่าที่ตั้งและยกมือฝั่งเดียวกันขึ้นฟ้าค่ะ แขนอีกด้านหนึ่งพักไว้ที่พื้นนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆยกหน้าอกของเราตั้งขึ้นค่ะ เข้าสู่ Low Lunge Twist นะคะ แขนทั้งสองข้างกลางระดับหัวไหล่ หายใจเข้าหันหน้ากลับไปที่ center ยกมือขึ้นค่ะ หายใจออกพักมือลงที่พื้น ก้าวเท้าด้านหน้าไปที่ทางด้านหลังนะคะ เข่าหน้าอกคางวางพื้นหายใจออกค่ะ จากนั้นหายใจเข้านะคะ เลื่อนตัวมาทางด้านหน้า Baby Cobra ค่ะ และหายใจออกค่ะ Child Pose เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดท่าสุดท้ายพร้อมกันนะคะ ด้วยท่า Butterfly อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะ และนั่งที่ตรงกลางของเสื่อนะคะ หันฝ่าเท้าเข้าหากัน กางเข่าออกทางด้านข้างของลำตัว จากนั้นนะคะเราจะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ แหงนหน้ามองฟ้านะคะ และหายใจออกค่ะ เราค่อยๆพับลำตัวลงมาทางด้านหน้านะคะ เราจะไม่ลงลึกมากนะคะ เราจะผ่อนคลายแบบสบายๆ ด้วยการวางพักศอกไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นกลับไปที่ center ค่ะ และยกเข่าเข้าหากัน move ไปทางซ้ายและขวาเพื่อการ relax นะคะ ก่อนจบคลาสในวันนี้ค่ะ ซ้ายขวานะคะเบาๆ จากนั้นกลับมานั่งในท่าที่สบายและปิดคลาสในวันนี้พร้อมกันนะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกมือมาพนมที่หน้าอก อีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออก นมัสเตค่ะ